Altis สวยเข้าใหม่นะครับ สีนี้สียอดนิยมนะครับ นานๆเข้ามาทีลูกค้าถามหาเยอะ Toyota Corolla Altis 1.6 รุ่น G ได้ปี 2018 นะครับ คลิปนี้ผมรีวิวให้ละเอียดนะ ให้ดูbody ภายนอกนะครับ แล้วก็ ภายในนะ รวมถึงห้องเครื่อง รวมถึงโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมแบบนี้นะครับ คันนี้นะสวยเดิมแท้100%นะ แกะให้ดูแบบละเอียด เหมือนกับมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองเลย ไมล์กำลังดีนะครับ เฉลี่ยวิ่งต่อวันวันละ 60 โล ภายในสะอาดสะอ้านนะ แกะให้ดูนะทุกซอกทุกมุมนะครับ robot หนีบก็ยังอยู่นะ ตรงนี้ไม่มีพ่นทับ คันนี้สวยเดิม ภายในสะอาดสะอ้านนะครับ รถหน่วยงานปลดระวางไม่เคยพลาดการเช็คระยะจากศูนย์ ถ้าสนใจ Altis สักคันนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,400 ได้สีเทาดำ เฉลี่ยวิ่งต่อวันไม่เยอะ สนใจคันนี้ดูให้จบรีวิวให้ละเอียดอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจ Altis มือ 2 ทุกคนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา 1 เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรี ผมพามารับชมอีกหนึ่งคันที่สวยสมบูรณ์ Toyota Corolla Altis 1.6 รุ่น G คันนี้ได้ปี 2018 นะครับ รถหน่วยงานปลดระวาง ไม่เคยพลาดการเช็คระยะจากศูนย์ ดูช่องผมนะครับ รู้อยู่แล้วนะว่าคัดรถ Altis มือ 2 สวยๆ ราคากำลังดีนะครับ มาให้พี่รับชมกันแบบนี้ทุกวันนะ คันนี้นะครับ 1.6 รุ่น G ได้ปี 2018 เลขไมล์ประมาณ 120,000 439,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 7,400 นะ ตอนนี้นะครับ ดอกเบี้ยพิเศษของธนชาตนะครับ เริ่มต้น 2.79% 4 ปีนะครับ ถ้าผ่อนยาวๆ 7 ปี 4.79 นะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านถึงที่ทำงานทั่วประเทศเลยนะ สนใจก็ทักไลน์กันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญซื้อวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าเลยนะ เริ่มผ่อนอีกทีมกรากุมภาปีหน้าเลยนะ สนใจทักไลน์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับผมนะครับ คัดรถมือ 2 คุณภาพเกรด A นะครับ รีวิวโดยเป็กเพชรยนต์นะครับ ผู้ผ่านการอบรมและตรวจสภาพรถมือ 2 อย่างมืออาชีพมา มีใบ certificate นะครับ มีประสบการณ์การถ่าย Altis มามากกว่า 400 กว่าคันนะครับ ขายมาแล้ว ไม่ต่ำกว่า 150 คันนะ เฉพาะ Altis มือ 2 ปี 17 ปี 18 เนี่ย สนใจก็ทักไลน์กันเข้ามาได้ ติดต่อหาผมคนเดียวครบจบแน่นอนนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาการออกรถ Altis นะครับด้านหน้านะครับ กระจังหน้าแบบนี้รู้อยู่แล้วนะครับ เป็นตัวโฉม minor change นะครับ แบบสปอร์ตนะ แล้วก็คันนี้ได้ไฟแบบ multi reflector นะครับ มีโคมไฟ daylight ในตัวนะครับ สวยๆใสๆใหม่ๆ แบบนี้เลย กันชนสีเดียวกับตัวรถนะ ตาม spec sheet เป็นเทาดำ แต่เทาดำที่เราเข้าใจมันน่าจะเป็นเทาดำแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่คันเนี้ยจะเป็น spec sheet เทาดำนะ แต่มันออกแบบน้ำเงินนะ ออกเทาน้ำเงินนะครับ แต่ก็สวยไปอีกแบบนะครับ ขับไปตามท้องถนนเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่อายใครนะครับ แล้วก็สีโดดเด่นนะครับ ดูสวยนะ ดูสวยดูสุขุมนะครับ ไม่ซ้ำใครแน่นอนนะสีนี้นะครับแล้วก็นี่ครับสันเหลี่ยมคมของตัวฝากระโปรงสวยๆแบบนี้นะครับรถทุกคันของเพชรยนต์นะครับคันรถมือ2คุณภาพเกรด A นะรถมือ2มีหลายเกรดเราเอาแค่เกรด A เข้ามานะเกรด A คืออะไรไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอไมล์นะครับเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะและคันนี้รถหน่วยงานประวัติศูนย์นะข้อดีบอกกันอยู่แล้วนะทุกคลิปไม่เคยพลาดการเช็คระยะจากศูนย์นะเข้าศูนย์ทุกหมื่นโลเคลมประกันปอน1นะซ่อมห้างอยู่แล้วนะคันนี้นะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าด้วยนี่กระจกเดิมแท้โตโยต้าด้วยนะครับสันเหลี่ยมโคมฝากระโปรงสวยๆด้านข้างโป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทกันตัวล้อนะครับได้ล้อแม็ก16 นิ้วได้ยางของดันลอปนะยางดันลอปเดี๋ยวผมเช็คปียางให้นะแต่ดอกยางนี่เหลือเยอะเลยนะครับเหลือเยอะเป็นข้อนิ้วเลยนะครับเดี๋ยวเช็คปียางคันนี้ได้ยางปี22นะใช้งานได้ยาวๆนะ 3-4 ปีต้องมีนะครับได้ยางปี22สันเหลี่ยมคมด้านข้างนะบอดี้ด้านข้างนะสวยๆเลยอ่ะลืมแจ้งไปนะครับของเราทุกคันนะปี17ปี18เดี๋ยวมีบริการตรวจสภาพรถให้โดย Apple Auction 274 จุด274 จุดมีอะไรบ้างนะครับ1เลยนะบอดี้รอบคันแบบที่ผมกำลังให้ดูนะเขาจะมาตรวจมาเช็คค่าสีด้วยนะแล้วก็ภายในนะภายในห้องโดยสารระบบไฟฟ้าเครื่องยนต์และสำคัญโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเดี๋ยวผมก็จะเช็คให้เหมือนกันนะสำหรับโครงสร้างหลักนะครับคันนี้นะกระจกพับข้างได้เป็นออโต้นะครับปลดล็อกปุ๊บพับเก็บเองคลายล็อกปุ๊บกางออกเองนะครับสะดวกสมบูรณ์กระจกหน้าเป็น acoustic glass นะกระจก2ชั้นกันลมกันเสียงนะครับเสียงจะเงียบกว่าปกติ โป่งซุ้มล้อหลังแนบชิดสนิทสวยๆแบบนี้ด้านท้ายได้ไฟท้ายแบบ light guiding หล่อๆแบบนี้นะครับโครเมียมลากยาวแบบนี้ คันนี้เดี๋ยวติด เซ็นเซอร์ถอยให้นะครับมันควรจะมีนะครับรถที่ตามการใช้งานจริงอย่างรถผมยังต้องมีเลยอ่ะผมมองว่ามันก็ช่วยได้นะเสียงติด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 อะไรแบบนี้ครับมันก็ช่วยเรากะได้ง่ายขึ้นนะครับอะไรจำเป็นผมใส่ให้ฟรีนะครับคันนี้นะครับด้านท้ายหล่อๆแบบนี้ได้ไฟท้ายแบบ light guiding เดี๋ยวเรามาเปิดโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมด้านท้ายดูดีกว่าท้ายมีปุ่มเปิดไฟฟ้าแบบนี้นะสำหรับ 1.6 รุ่น G นะครับ หัวน็อตด้านท้ายคมๆเดิมๆไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขไม่มีรอยขยับนะซีลซิลิโคนต่างๆสปอตเมนต์อาร์คันนี้สวยเดิมนะซื้อได้นะครับรถทุกคันที่ผม มานำมารีวิวเนี่ยก็ดีบอกดีนะไม่ดีบอกไม่ดีนะครับมันเคยมีรถเทิร์นลูกค้าที่บอกว่ามันโดนหน้ามาแต่ราคามันถูกก็จะบอกตรงๆนะแต่คันนี้สวยสมบูรณ์ท้ายซื้อได้แน่นอนนะท้าย คมๆเดิมๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับหัวน็อตคมๆเดิมๆไม่มีขันไม่มีไขไม่มีขยับซีลซิลิโคนต่างๆกระจกท้ายก็เดิมแท้ตรงนี้ต้องเป็นสีด้านๆแบบนี้อันนี้คือเดิมโรงงานเลยนะสปอตเมนต์อาร์คต่างๆนะไทโคอิโตะเดิมแท้โรงงานด้านหลังนะครับคานหลังตรงๆแบบนี้นะครับสีด้านๆตรงๆนะสปอตเมนต์อาร์คต่างๆอยู่ครบๆปั๊ม310ต่างๆอยู่ครบๆเลยคันนี้สวยเดิมซื้อได้นะครับด้านหลังบ้าง อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะครับตัวล้อตัวยางนะยางจะเป็นโยโกฮาม่านะสเปคเดิมตอนป้ายแดงนะครับเดิมๆแท้โรงงานเลยแล้วก็ด้านหลังนะซีลทางมะพร้าวต่างๆนะสปอตเมนต์อาร์คต่างๆอยู่สวยครบสมบูรณ์เลยนะครับสนใจคันนี้ก็ติดต่อผมได้นะคันนี้ฟันธงท้ายเดิมนะไม่มีชนจนยุบมาอย่างแน่นอนนะครับสีสวยสมบูรณ์ขัดสีให้ใหม่ทำสปารถให้นะครับที่เพชรยนต์นะครับไม่ได้ขายรถเดิมๆเราขายรถสวยพร้อมใช้นะ ขับล้อหมุนออกไปขับได้หลากหลายปีครับถ้าขับยาวๆเนี่ยมี maintenance ตามรอบก็หลัก10ปีแน่นอนนะสำหรับ Altis อึดถึกทนถูกนะครับ โป่งซุ้มล้อหลังสวยๆแบบนี้นะครับคันนี้เฉลี่ยใช้งานต่อวันวันละ60กว่าโลนะวันละ60กว่าโลนะครับไมล์120,000นะครับก็ปีละประมาณ 20,000 นิดๆนะฮะขับประมาณปีละ 22,000นะครับเฉลี่ยใช้งานต่อเดือนก็ประมาณสัก 1,700 กว่าๆนะครับ สวยสมบูรณ์เลยคันนี้เดี๋ยวเราไปรับชมภายในห้องโดยสารกันดีกว่านะ body ให้ดูรอบคันแล้วนะสันเหลี่ยมคมต่างๆกุญแจได้เป็นแบบ Smart Entry นะครับมีให้แบบนี้ใน Altis เท่านั้นนะ ด้านในนะครับเป็นสีดำตัดเบจนะหล่อๆแบบนี้เลย นะครับกระจกเป็นออโต้นะครับด้านคนขับเป็นออโต้แบบนี้มีการหนีบด้วยนะมีการหนีบแบบนี้นี่สาธิตให้ดูมีการหนีบแล้วมันจะหยุดแบบนี้นะครับแล้วก็มี ตรงนี้ครับเขาเรียกว่าเป็น power ตัวลำโพง tweeter นะครับขออภัยนะครับพูดติดๆขัดๆเลยคลิปนี้นะอ่ะ แอร์นะครับได้แอร์เป็นแบบกลมๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีเป็นแบบ push start นะครับกระจกพับข้างและปรับไฟฟ้าวัสดุเป็นบุนุ่มหมดเลยนะด้านบนนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังนะแบบ multifunction นะครับไมล์แท้ไมล์เดิมนี่125,000นะไมล์125,000ไมล์แท้ไมล์เดิมอย่างแน่นอนเบาะแน่นๆนะครับหนุนให้แล้วแน่นๆเลยนะสภาพสมบูรณ์เราไม่ได้ขายรถเดิมๆนะเหมือนบางที่นะขายรถประมูลใช่ไหมครับมาสภาพไหนขายสภาพนั้นของเรานะราคาอาจจะสูงกันเล็กน้อยนะครับไม่หมื่นสองหมื่นแต่เราเก็บงานให้นะปรับสภาพให้เป็นพร้อมใช้นะครับล้อหมุนออกไปนี่ใช้งานได้หลัก10ปีนะครับ สวยๆเลยนะครับภายในเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับด้านในห้องโดยสารกันด้านบนเป็นวัสดุบุนุ่มนะครับวิทยุนะเพลงดังแอร์เย็นแน่นอนนะครับเพลงดังแอร์เย็นแน่นอนนะมี power outlet ให้แบบนี้นะครับระบบการลื่นไถลมีให้นะด้านข้างตรงนี้นะครับแล้วก็เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ Super CVT แบบ7 speed แบบนี้นะครับมี fuel change เป็นแบบ Shiftronic นะครับ power outlet มีให้นะครับแอร์กลมๆใช้งานง่ายๆ USB ต่างๆ AUX อยู่ตรงนี้ นี่ครับกุญแจแบบ Smart Entry นะเปิดท้ายได้นะครับแล้วก็มีเป็นเซ็นเซอร์เดินมาเปิดรถได้เลยนะไม่ต้องกดสวิตช์นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับมีที่วางแก้วน้ำนะเบาะแน่นๆสะอาดสะอาดสีเบจนะครับแอร์แบ็กมีให้คู่หน้านะครับแล้วก็ที่เสา A ตรงนี้นะคู่หน้าแล้วก็ที่เสา A สะอาดสะอ้านพร้อมใช้แล้วก็ที่ขาคนขับแอร์แบ็กมีให้ทั้งหมด7จุดนะครับความปลอดภัยดีเยี่ยมเทียบเท่ารถราคาเป็นล้านเลยเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างด้านหลังนะครับที่นั่งสะอาดสะอ้านน่าใช้นะสีออก เทาดำที่มันออกน้ำเงินนะครับออกกรมท่านะครับแล้วก็ด้านในนะครับก็เป็นเบจนะตัดดำนะหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ISOFIX นะครับคาร์ซีทเด็กมีรองรับนะครับ แล้วก็มี belt ให้ทั้งหมด 3 จุดนะ ด้านหลังกว้างขวางนั่งสบายนะ เหมาะเลยนะ เป็นรถใช้งานในบ้านในครอบครัวนะครับ รถคันแรกก็ได้ รถคันที่ 2 ก็ได้นะครับ วิ่งไกลวิ่งใกล้นะ เหมาะสมภายในกว้างขวางแอร์เย็นถึงข้างหลังแน่นอน ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องแอร์เย็นนะสำหรับ Altis ที่ชาร์จโทรศัพท์ด้านหลังมีให้สะดวกสุดๆนะครับเบาะสะอาดสะอ้านนะ ตรงนี้ไม่มีย้วยนะครับ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีแบบใส่ของเยอะจนย้วยนะครับ ด้านหลังมีแอร์แบ็กให้ตรงนี้นะครับ2จุดมีแอร์แบ็กให้นะครับ สนใจก็ทักไลน์หาผมได้ ถ้าเป็นเรื่อง Altis ต้องเป็ก Altis เท่านั้นนะครับ ประจำที่บริษัทเพชรยนต์โทรหาผมได้เลย 065-951-3374 นะครับ ด้านหลังกว้างขวางนะครับ นั่งแล้วขาไม่ติดแบบนี้ ด้านบนล่ะ นี่ด้านบนนะครับ เพดานกว้างๆนะครับ หัวไม่ติด นั่งสบายๆนะครับ ต้อง Altis เท่านั้นเลยมา เดี๋ยวผมพามาดูโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมของตัวรถกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับรถสวยคันนี้นะ สีเทาดำเดี๋ยวพามาดูโครงสร้างหลักนะครับน็อตซอกประตูฝั่งนี้นะครับ เดิมๆนะครับ ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยขยับนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ล่ะ นี่น็อตซอกประตูตัวเบ้าตัวสปอตเมนอาร์คนะครับ ข้างๆนะครับ คมๆแบบนี้ประตูนี้เดิมแท้แน่นอน ประตูเดิมแน่นอนนะครับ ไม่มีรอยงัดแงะแกะเกาเดี๋ยวเรามาดูซอกกันฝั่งนี้กันบ้างนะครับ หัวน็อตซอกประตูหลังนะครับ คมๆเดิมๆไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยขยับนะ เช่นเดียวกับด้านล่าง ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยขยับสติ๊กเกอร์ต่างๆคำเตือนการเติมลมนะครับสติ๊กเกอร์คำเตือนเด็กนะครับ อยู่ครบๆนี่สปอตเมนอาร์คต่างๆ สวยๆ คมๆนะครับ อันนี้ให้ดูโครงสร้างหลักนะครับ เพื่อให้รู้ว่าคันนี้มันไม่เคยพลิกคว่ำนะ ไม่เคยชนโดนชนข้างมาอย่างแน่นอนสวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับ มีแต่รถที่บริษัทเพชรยนต์เท่านั้นนะครับ คันรถมือสองคุณภาพเกรด A ให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้กันแบบนี้ทุกวันนะเดี๋ยวเรามารับชมไปด้วยกันต่อนะ คันนี้สปอตเมนอาร์คต่างๆไล่เรียงกันสวยๆแบบนี้นะ ตัวหนีบนะ ชุบบอร์ดสียังอยู่ครบๆนะครับ ด้านบนเช่นเดียวกันนะ สวยสมบูรณ์เลยคันนี้นะ โครงสร้างด้านข้างเดิมแท้แน่นอน โครงสร้างด้านหลังเดิมแท้แน่นอน เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างฝั่งซ้ายแล้วก็ด้านหน้ากันต่อนะครับ ฝั่งนี้กันบ้างนะภายในสะอาดสะอ้านน่าใช้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ปึ๊บนี่ครับ ดึงทีเดียวถึงเลยนะ ตรงนี้เขาเรียกว่าตัวหนีบชุบบอสีนะครับสปอตเมนอาร์คต่างๆนะครับ ด้านบนสวยสมบูรณ์นะครับ แน่นๆ สวยสมบูรณ์เลยนะครับ ไล่เรียงกันแบบนี้ คันนี้ซื้อได้นะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์อยากได้รถมือสองสักคันนึกถึงเป็กเพชรยนต์นะครับ คันรถ Altis มือสองคุณภาพเกรด A ให้พี่รับชมกันแบบนี้ทุกวันนะครับนี่ครับหัวน็อตนะคมๆเดิมๆไม่ขันไม่ไขไม่มีรอยขยับนะครับ เช่นเดียวกับด้านล่างนี่คมๆเดิมๆไม่มีรอยประแจนะครับ คันนี้ได้ปลายปี 18 นะครับรถเดือนพฤศจินะครับ 5 ปีพอดีนะครับรถเดือนพฤศจิปี 18 ที่เขาผลิตอันนี้คือแผ่นเพลทเดิมแท้โรงงานเลยนะของเรามันไม่มีย้อมแมวอยู่แล้วนะ เพชรยนต์นะครับ เปิดบริการมา 23 ปีนะครับ คันรถมือสองคุณภาพเกรด A ให้พี่เลือกชมเลือกใช้กันแบบนี้ทุกวันเลยครับ สวยคมนะสวยคมต้องบอกอย่างนี้นะครับคันนี้สวยน่าใช้นะครับใครกำลังมองหา Altis มือสองสักคันนะครับคันนี้เป็นหนึ่งคันนะครับ ที่น่าสนใจนะครับสนใจก็ทักไลน์กันเข้ามาได้นะครับ 065-951-3374 ตอนนี้ Altis เรามีประมาณสัก60 คัน 50-60 คันประมาณนี้นะครับติดจองไปเยอะแล้วเหมือนกันนะมี Altis CNG ด้วยนะปี 18 389,000 สนใจทักไลน์กันเข้ามาได้นะครับ 065-951-3374 ครับ มาเดี๋ยวผมให้ดูคันนี้กันต่อนะครับมาดูฝากระโปรงนะครับมาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับห้องเครื่องนะให้ดูตรงนี้ก่อนเลยสติ๊กเกอร์คำเตือนสติ๊กเกอร์ข้อระวังนะครับ ตรงยางต่างๆนี่เป็นของเดิมแท้โรงงานนะครับแล้วก็พวกรูระบายอากาศต่างๆเวลาขึ้นรูปเหล็กนะครับตรงนี้ซีลซิลิโคนนะตรงนี้ไม่มีคดไม่มีงอนะครับไม่มีโป๊สีไม่มีทำใหม่ไม่มีจิ้มหน้าแรงๆมาอย่างแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับตัวแผ่นรองนะครับตัว กันความร้อนนะครับอยู่ครบๆนะตัวปั๊มต่างๆนะครับหัวน็อตคมๆเดิมๆไม่ขันไม่ไขไม่ขยับ เช่นเดียวกับน็อตแก้มน็อตซอกต่างๆนี่ไม่มีรอยแกะเลยนะครับเบ้าโช้คนะครับ mark สีต่างๆอยู่ครบๆแบบนี้ นะให้ดูฝั่งนี้กันต่อนะครับสวยๆสมบูรณ์นะครับสวยๆสมบูรณ์ นะหัวน็อตคมๆเดิมๆนะไฟหน้าแท้เดิมนะครับปั๊ม 3L 3R อยู่ครบๆนะครับไฟหน้าไทโคอิโตะนะครับเพราะตรงนี้นะคานหม้อน้ำไม่มีรอยงัดแงะแกะเกาเลยนะไม่มีรอยแกะเลยนะสำหรับคานหม้อน้ำนะครับเดี๋ยวเราให้ดูคันหน้ากันบ้าง คันหน้าด้านล่างนะนี่โพสต่างๆอยู่ตรงๆครบๆแบบนี้เครื่องยนต์ Dual VVTi 1,600 cc ประหยัดน้ำมัน 16-17 โลลิตรนะคันนี้ซื้อได้นะครับซื้อได้ให้ดูละเอียดเหมือนกับมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองเลยนะครับปั๊ม 3L 3R นะครับ ไฟหน้าแท้เดิมนะ น็อตซอกแก้มต่างๆคมๆเดิมๆไม่ขันไม่ไขไม่มีขยับเบ้าโช้คนะครับเดิมๆหัวน็อตคมๆเดิมๆไม่ขันไม่ไขไม่ขยับเช่นเดียวกับน็อตซอกแก้มคันนี้สวยเดิมซื้อได้นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 4 ปีนะถ้าผ่อนยาวๆ7 ปีนะครับคันนี้ 4.79 นะครับฟรีดาวผ่อนแค่ 7,400 ย้ำฟรีดาวนะ 7,400 มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วประเทศตอนนี้นะครับโปรของธนาคารธนชาติถ้าทำอาชีพรับราชการรัฐวิสาหกิจหรือพนักงานบริษัทที่ได้เป็นสลิปเงินเดือนนะครับ ไม่มีเครดิตได้ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79 นะปกติถ้าไปไฟแนนซ์อื่นอ่ะประมาณ 4% นะไม่มีเครดิตแต่ตอนนี้ผมหาให้ได้ 2.79 นะแต่ต้องเป็น 3 อาชีพนี้นะครับแต่ถ้าเป็นอาชีพอื่นเจ้าของกิจการค้าขายต่างๆมีเครดิตได้ดอกเบี้ยพิเศษเหมือนกันโปรขับฟรี 90 วันก็มีให้นะครับสนใจรถมือ 2 สักคันสนใจ Altis สักคันแนะนำคันนี้สามารถติดต่อผมได้ที่เบอร์ 065-951-3374 Line ID PEK152 สนใจ Altis นึกถึงเป็กเพชรยนต์เท่านั้นนะครับรีวิว Altis มาเยอะกว่าใครนะครับแล้วก็คันไหนสวยๆคันไหนปรับสภาพเสร็จนะผมต้องนำมารีวิวให้พี่รับชมกันแบบนี้นะครับสามารถเข้ามารับชมรถจริงได้นะครับที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนะครับคลังรถมือ 2 450 คันเฉพาะ Altis เนี่ย 60 คันนะสนใจทักไลน์กันเข้ามาได้ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดรถสวยเข้าใหม่แบบนี้เทาดำไมล์พอดีพอดีนะครับ เฉลี่ยวิ่งต่อวัน 60 กว่าโลคันนี้ เข้ามาแล้วสนใจทักไลน์จองกันได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาด้านการจัดไฟแนนซ์ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดรถสวยเข้าใหม่แบบนี้ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ